สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ CGG คอมกูกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ theHunter Call of the Wild เราก็จะมาแนะนำ DLC ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับของณเวลานี้นะฮะ ซึ่งก็คือ Modern Rifle Pack นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักก็สามารถไปเยี่ยมชมใน Stream ก่อนได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะดูในคลิปนี้ก็ได้ครับผม ก่อนอื่นเลยใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ หรือว่าชอบเกม theHunter Call of the Wild หรือไม่ก็ชอบคอนเทนต์ของผมอื่นๆ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ จะได้มีคลิปออกมาเยอะๆ กดไลค์เข้าไปนะฮะ เอาละวันนี้เราก็มาดูกันว่า ปืนที่เราจะมา ดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ปืนในแพ็คนี้นะครับ ใน DLC นี้ มีอยู่ทั้งหมด สาม กระบอก กระบอกละ สอง ลวดลายนะครับ ก็ เรียงตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ก็คือ ซาซ่า สิบ จุดสามศูนย์แปด Moonlight แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็น Stalker นะครับ น้ำหนักก็ สามจุดห้า ไม่หนักมากนะครับ ความแม่น สี่สิบห้า แรงดีด เจ็ดสิบห้า นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขจะเยอะขนาดนี้ แต่ผมบอกเลยว่าปืนค่อนข้างนิ่งนะครับ นิ่งเลยถ้าเทียบกับ เอ็ม วัน แล้วนะฮะ ต่อมา ซาซ่า หนึ่งห้าสองสองสาม Ambusher กับ Midnight นะครับ มันก็ รูปร่างเหมือน เอ็ม สิบหก เลย ตอนนี้ฝนตกนะ ไม่ได้ไม่ได้โลกความจริงนะ ในเกมนะครับ แหม มากระบอกต่อไปนะครับ เราก็มาดูที่ accuracy เนาะ ก็ หนึ่งร้อย นะ แม่นมาก แล้วก็แรงดีดน้อยมากนะครับ reload speed ห้าสิบเก้า แล้วก็ hip shot แปดสิบหก นะครับ แล้วกระบอกสุดท้ายก็จะเป็น ซาซ่า หนึ่งห้าจุดสองสอง นะครับ มีอยู่สองราย ได้แก่ Predator กับ Shadow นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ว่าชอบสีไหนก็หยิบมานะครับ เพราะว่าปืน DLC สามารถหยิบมาใช้ได้ฟรีนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ฟรีก็คือกระสุนครับผม นะฮะ กระสุนจุดสองสองก็จะใช้ร่วมกับปืนจุดสองสองอื่นๆทั่วไปนะครับ เช็คเช่นเดียวกันกับ สองสองสามนะ ก็ใช้ลูกกระสุนเดียวกับปืน สองสองสาม โดเซนครับ ซึ่งก็แปลว่า ความแรงก็จะเท่าๆกันนะครับ แต่กับสามศูนย์แปด ของเรานะครับ สามศูนย์แปด จะใช้ สามศูนย์แปด ของตัวเองเลยนะฮะ ก็มีอยู่สอง หัวนะครับ ก็มี Polymer Tip กับ Soft Point นะครับ ถ้าจะให้เลือกนะ ผมขอแนะนำเป็น Polymer Tip ดีกว่านะครับ ทั้งในส่วนของ สองสองสาม แล้วก็ สามศูนย์แปด เลย มา เรามาดูกันนะครับ ผมก็ไม่พูดอะไรมากเนาะ หลายท่านอาจจะได้ดู live stream ผมไปแล้ว แล้วก็อาจจะได้ดูปืนไรเฟิลอื่นๆนะครับ ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าปืนไรเฟิลสามกระบอกนี้สามารถใช้กล้องเหมือนกับไรเฟิลทั่วไปทุกประการ แต่สิ่งที่ดีกว่าก็คือปืนสามกระบอกนี้สามารถยิงแบบ semi-auto ได้นะครับ อ่าหลายคนอาจจะบอกเอ้ย ปืนพวกนี้มันก็ full auto ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ครับ เกมนี้ semi-auto เท่านั้นนะครับ โอเค เอาล่ะ ทีนี้เราก็มาดูกับกระบอกแรกกันนะครับ ซึ่งก็คือ Salsa สามศูนย์แปด นะครับผมที่ผมเรียกออกมานะครับ นี่เป็น Salsa หนึ่งศูนย์ สามศูนย์แปด นะ ขอใช้ลวดลาย Stalker นะครับ ก็สามารถ มีเล็งได้ประมาณ สาม ระดับนะครับ ดูกดตัว F ตัวขวาล่างนะฮะ ก็มี เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย นะครับ ผมก็ขอเอาที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนละกันง่ายๆนะครับ นี่คือศูนย์เล็งธรรมดานะครับ จะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวลองยิงดูนะฮะ นี่ครับ อ่ะ ผมขอซีรีส์ผิด เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ นี่พยายามตรงๆแล้วนะครับ เหมือนมันจะเบี่ยงขวานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเอาออกทางซ้ายนิดนึง อ่ะ เอาหมาหมาตัดหน้าหมาตัดหน้าอีกแล้วหมาตัดหน้าอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้ยิงรัวได้ ถ้าถามว่ารัวขนาดไหน ดูนะครับ อันนี้กล้องไฮพีเรียนฮะ ลองดูว่ามันจะแม่นขนาดไหนนะ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามันบังคับง่ายกว่า เอ็ม วัน มากๆนะฮะ แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิป อ่า DLC เกี่ยวกับ Smoking Barrel ผมเคยบอกว่า เอ็ม วัน เป็นปืนที่ผมชอบที่สุด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ต่อไปแล้วครับ ณ เวลานี้ที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับ ปืน Salsa สามศูนย์แปด นะครับ สำหรับผมนะ มันคือปืนที่สนุกมากๆ ที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีในการเล่นเกมนี้ ทั้ง อ่า เพิ่มสมรรถภาพในการล่า แล้วก็ เพิ่มความสนุกสำหรับการล่าด้วยนะครับ คือนอกจากมันยิงเร็วแล้ว ยิงรัวแล้ว มันก็ reload เร็วด้วยนะฮะ สมมติว่าผมยิงไปหนึ่งนัดนะ อ่า reload อ่า reload นะ เนี่ยครับ ถ้าเทียบกับปืนกระบอกอื่นๆนะ ผมคิดว่าปืน สามศูนย์แปด เนี่ย reload ได้เร็วกว่านะครับ ไม่ใช่แค่กระบอกนี้ครับ ผมหมายถึงทุกกระบอกเลยที่มาอยู่ใน DLC นี้นะครับ ก็อยู่ที่พิจารณาของทุกคนว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะ ต่อไปผมขอดูที่ซีรีส์สามร้อยนะครับ ลองตรงกลางเป้านะ เนี่ยมีเบี่ยงขวาล่างเล็กน้อยนะ นี่ฮะ ด้วยความรัวและความนิ่งของปืนนี้นะครับ ใครที่จะเอาไปใช้ตามหา The Great One ไม่ว่าจะเป็น Red Deer หรือ White Tail นะครับ ผมบอกเลยว่าปืนนี้จะช่วยคุณประหยัดเวลาได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันยิงรัวแล้วก็ยิงเร็วมากนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครเอาไปล่าแล้วก็รู้สึกว่า ห้า นัดน้อยไป ผมแนะนำให้พกปืน อ่า สามศูนย์แปด นะครับ พกไปเลย สอง กระบอกนะครับ เมื่อกระบอกแรกยิงหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระบอกที่สองนะครับ ตัวที่เป็นอีกลายหนึ่งนะฮะก็จะทำให้คุณสามารถยิงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกระสุนก็ ประมาณนี้เลยนะครับกระสุนก็จะเป็นสามศูนย์แปดนะครับยิงได้ตั้งแต่คลาสสี่ถึงคลาสแปดนะครับ เหมือนกับ เอ็ม วัน เหมือนกับ มาร์เทนเซนเหมือนกับสามศูนย์สามนะครับเหมือนกัน ระดับหนึ่งเลยนะฮะความแรงก็พอกันนะครับสามารถล้มกวางมูสสามารถล้มเอลเอลเดียได้นะครับ ก็กวางมูสก็จะค่อนข้างเสียเวลาในการล่านิดหนึ่งเพราะว่ากวางมูสมันค่อนข้างอึดนะฮะต้องยิงสักสองนัดนะครับแล้วก็จะวิ่งไปไกลในระดับหนึ่งเนาะ โอเคไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับอีกกระบอกหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ สองสองสามนะครับผมก็หน้าตา เอฟ สิบหก เหลือเกินนะฮะ Zeroing เท่ากันกับสามศูนย์แปดกระบอกเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะศูนย์เล็งค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่ครับผม ค่อนข้างแม่นนะฮะดูความแม่นระดับหนึ่งร้อยนะครับ และที่สำคัญ นิ่งมากนะค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะ กระสุนของมัน นี่ครับเป็นสองสองสามนะครับก็ความแรงก็จะเท่าๆกับอ่าสองสองสามโดเซนนะครับก็คือ สามารถล่าได้ตั้งแต่คลาสสองถึงคลาสสี่นะครับแต่ถ้าแนะนำให้เอาไปยิงพวก อ่า whitetail หมูป่าแล้วนี้ยิงเข้าไหม ยิงเข้าครับผมแต่ว่า มันจะทำให้อ่ากวาง whitetail กับพวกหมูป่าเนี่ยหนีไปค่อนข้างไกลนะครับ พอหนีไปไกลปุ๊บ คุณจะเสียเวลาในการตามล่ามันมากๆนะครับจริงๆอ่ะพวก mule deer ก็สามารถยิงได้นะ แต่ว่านั่นแหละก็จะเสียเวลาเหมือนกันเพราะว่าถึงแม้จะโดน อ่า vital hit ก็ตามนะครับแต่มันก็เลือดจะลดไม่เยอะนะครับ ทางที่ดีเนี่ยเอาไว้ยิงพวกอ่าหมาจิ้งจอกนะสัตว์คลาสสองจะดีที่สุดนะครับส่วน roe deer หรือว่าพวก springbok อะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังล้มช้าอยู่นะครับ ถ้าจะให้ดี หันไปใช้สองสี่สาม จะโอเคกว่าแต่ข้อนี้แต่ว่าปืนกระบอกนี้ก็จะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ยิงรัว นิ่ง และที่สำคัญคือ reload เร็วนะครับผมซึ่งคุณสามารถใช้ปืนกระบอกนี้ยิงซ้ำสองนัดได้เลยนะครับผม ก็อยู่ที่ ผู้เล่นแล้วว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับนี้ผมลองใช้กล้องดูนะฮะ นี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปสามร้อย อ่าลืมปรับนะลืมปรับ zeroing ฮะ นี่ครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการ reload บ้างนะ ว่า reload เร็วแค่ไหนนะ เนี่ยครับ ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ สองสี่สาม แล้วนะ ผมว่ากระบอกนี้แหละ reload เร็วกว่านะครับผม เนาะ ก็สามารถเอาไปล่าสัตว์เล็กได้นะครับผม สนุกเลย มาต่อมากระบอกสุดท้ายครับผม ก็คือจุดสองสองครับ แหม มีทุกกระบอกขึ้นลำหมดเลยนะฮะ ก็เป็นปืนที่เอาไว้ใช้ยิงสัตว์คลาสหนึ่ง พวกเป็ด พวกกระต่ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ปืนกระบอกนี้ได้เลย แล้วก็ ceiling นะฮะ ก็จะเหมือนกับ จุดสองสอง Variant นะครับ มี มี ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่า สองกระบอกนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอากระบอกเก่าออกไปก่อนนะ อีกหนึ่งข้อดีที่ผมลืมพูดนะครับ ก็คือน้ำหนักนะ น้ำหนักของ DLC นี้นะครับ ปืนใน DLC นี้น้ำหนักคือเบาๆนะ ก็นี่ สามจุดห้า สาม แล้วก็ สองจุดห้า นะครับ สามารถแบกไป สาม กระบอกได้เลยนะฮะ ผมนี่ชอบมากนะครับ เพราะว่าปืน loadout เดิมๆที่ใช้อยู่เนี่ย มันค่อนข้างหนักเล็กน้อยนะ ก็ทำให้ แล้วก็ใช้ไม่ค่อยครอบคลุมด้วยนะครับ แต่ผมว่าเนี่ยสามกระบอก สามกระบอกนี้นะ รวม รวมกับอ่าสองสองสามด้วยนะ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ มาต่อไปเรามาดูกันระหว่างสองกระบอกนี้นะครับ อ่ะ กระสุน ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ เรามาดูที่ อ่า นี่ตรงนี้ accuracy หนึ่งร้อย recoil แปด reload speed ห้าสิบเก้า แล้วก็ hip shot แปดสิบหก นะ hip shot หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไร hip shot ก็คือยิงโดยที่ไม่เล็งนะครับ ก็คือแบบว่า อ่า ง่ายๆ ถ้าเป็นศัพท์เกมคือ no scope นะครับ ว่ามันจะคุมได้ง่ายแค่ไหนนะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งคุมง่ายนะครับผม โอเค ทีนี้ นี่เนาะ หนึ่งร้อยแปด ห้าเก้า แปดสิบหก แล้วก็มาเทียบดูกับ Variant จุดสองสอง นะครับ หนึ่งร้อยสิบ สี่เก้า แปดสิบหก นะครับ เรื่อง hip shot นี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมจะยิงเนี่ย ผมจะเล็งเสมอนะครับ อันนี้ จุดสองสอง กระบอกนี้นะ Variant เนี่ยจะเป็น สี่สิบเก้า แต่ว่า Shadow จะเป็น ห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นว่า reload เร็วกว่านะครับ แล้วก็ recoil ต่ำกว่าเล็กน้อยนะฮะ ต่ำกว่าเล็กน้อย แล้วก็นิ่งด้วยนะครับ แต่ข้อดีของจุดสองสองกระบอกนี้นะครับ อ่า จุดสองสอง Variant เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันบรรจุกระสุนได้ สิบ นัดต่อหนึ่ง magazine ในขณะที่ อ่า จุดสองสอง ซาซ่าเนี่ยจะได้แค่ ห้า นัดนะครับ ซึ่งหลายคนก็ไม่ชอบ แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับ เพราะว่ามันไม่จุใจเท่าไหร่เท่ากับ Variant นะครับ แต่ข้อเสียตรงนี้ก็กลบได้ด้วยข้อดีของมันก็คือ นี่ยิงนิ่งมากนะครับ ยิงนิ่งมาก รัวด้วย ผมขอรัวเลยนะ อ่ะ อันนี้คือลองไม่เล็งดู ยิงไป Call of Duty เลยนะครับ ส่วนกระบอกนี้ รู้สึกว่า นี่ครับ เห็นไหม มันรัวเยอะกว่านะครับ และที่สำคัญก็คือ ดูนะครับ reload หนึ่งอ่า ทีนี้ลอง reload ตัว Varant ดูบ้าง เห็นไหมครับ จะเห็นว่า ซาซ่านะฮะหรือปืน AR ของเราเนี่ย สามารถ reload ได้เร็วกว่าปืนเจ้า Varant ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่คนใช้งานเนาะว่าจะชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะออกไปล่าห่าน หรือว่าออกไปยิงเป็ดยิงกระต่ายนะฮะ หรือโดยเฉพาะพวกล่าห่านเนี่ย แล้วพวกห่านมาเยอะนะครับ ผมแนะนำเลย พกไปทั้งสองกระบอกครับผม เมื่อคุณยิงซาซ่าเสร็จปุ๊บ คุณก็สามารถเปลี่ยนมาที่ Varant นะครับเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็ถล่มได้เลย สิบห้า นัดรัวๆแบบไม่ต้อง reload นะครับ ซาซ่านี่ผมพูดเป็นซอสเลยนะ โอเค ต่อไปเราขอมาดูที่ อ่า หนึ่งร้อย กันบ้างนะ หนึ่งร้อย กันบ้าง อ่า ว่าความแม่นเราสามารถไว้ใจได้แค่ไหนนะ นี่ผมใช้กล้อง Hyperion ธรรมดานะ อาร์กัสนี่ผมไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่กับปืนกระบอกนี้นะครับ อาร์กัสนี่ก็จะใช้ก็ต่อเมื่อผมเอาไว้ยิงเป็ดนะฮะ ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า นี่ครับ แม่นมาก ถ้าคือผมพลาดก็คือผมพลาดเองนะครับเนี่ย <laughs> ต่อไป สามร้อย อ่า จะถึงไหมนะฮะ อ่า ลงอยู่นะ ได้อยู่ ต้องตรงกลางระหว่างจุด โอเค ลงมาด้านล่าง หนึ่งจุดนะฮะ โห เยอะเลย อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม สามร้อย เมตรนี่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงในการใช้ยิงเป็ดยิงอะไรเท่าไหร่ แต่ว่า สามร้อย เมตรเนี่ยผมเอาไว้ยิง เผื่อว่าผมไปเจอกวางแล้วก็มันยืนอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีนะ คุณสามารถใช้จุดสองสองเนี่ยยิงใกล้ๆนะ แต่อย่าใกล้เกินไปนะ ถ้าใกล้เกินไปกวางมันได้ยินเสียงกระสุนมันจะวิ่งหนีไปนะ แต่ว่าถ้าค่อนข้างแบบห่างนิดนึงนะ กวางก็จะขึ้น alert แล้วก็จะเปลี่ยนท่ายืน และพวกนี้ก็สามารถใช้ปืนหลักในการยิงตามได้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการพูดถึงเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับปืนใน DLC Modern Rifle Weapon Pack นะครับของ theHunter Call of the Wild ใครชอบอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับผม ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ยิ่งลดราคายิ่งถูกใหญ่เลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อ DLC นี้ประสบการณ์การเล่นของคุณจะเปลี่ยนไปในทันทีนะครับผม เอาละวันนี้ ซี จี คอมกากก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีคลิปคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ ซี จี คอมกากขอลาไปก่อน ละครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่โดนสักนัด <laughs>